อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติในทวีปเอเชีย จีน อันดับ 1 เอเชีย อันดับ 6 ของโลก คะแนน 345.20 ญี่ปุ่น อันดับ 2 เอเชีย อันดับ 8 ของโลก คะแนน 304.27 ไทย อันดับ 3 เอเชีย อันดับ 17 ของโลก คะแนน 176.97 เกาหลีใต้ อันดับ 4 เอเชีย อันดับ 35 ของโลก คะแนน 108.46 คาซัคสถาน อันดับ 5 เอเชีย อันดับ 44 ของโลก คะแนน 86.03 เวียดนาม อันดับ 6 เอเชีย อันดับ 48 ของโลก คะแนน 71.52 ไต้หวัน อันดับ 7 เอเชีย อันดับ 51 ของโลก คะแนน 68.78 ออสเตรเลีย อันดับ 8 เอเชีย อันดับ 53 ของโลก คะแนน 60.37 ฟิลิปปินส์ อันดับ 9 เอเชีย อันดับ 60 ของโลก คะแนน 48.43 อินโดนีเซีย อันดับ 10 เอเชีย อันดับ 61 ของโลก คะแนน 47.97 มองโกเลีย อันดับ 11 เอเชีย อันดับ 62 ของโลก คะแนน 47.58 อิหร่าน อันดับ 12 เอเชีย อันดับ 65 ของโลก คะแนน 43.95 ฮ่องกง อันดับ 13 เอเชีย อันดับ 66 ของโลก คะแนน 43.75 อินเดีย อันดับ 14 เอเชีย อันดับ 68 ของโลก คะแนน 41.14 อุซเบกิสถาน อันดับ 15 เอเชีย อันดับ 69 ของโลก คะแนน 40.64 มาเก๊า อันดับ 16 เอเชีย อันดับ 70 ของโลก คะแนน 39.83